ไก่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 จันเจ้าเจอไก่ หูผึ่งหูผึ่งหูกลางหูกลาง เย้เจ้าเจ้าอะไรไก่ จันเจ้าจะตัวเท่าพี่เพชรพันล้านละ ดู โอ้ย เอาดูครับดู สวัสดีครับสวัสดีแม่ปีทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะพาไปชมนะครับ นางสาวน้องสาวจันเจ้าของเรานะครับเด็กหญิงจันเจ้า เดินเล่นครับวันนี้ พ่อเลินเป็นคนขี่คอแม่แป้งครับมาดูว่า จะยังซนเหมือนลุงดำขี่ไหมนะครับ <laughs> ตอนนี้ยังนิ่งอยู่นะครับยังนิ่งอยู่ มีอ้อยไงครับ ดูครับด้วยอ้อยท่อนใหญ่เลยนิ่งกิ๊บเลย อ้อยหล่นอ้อยหล่นถอยหลังไปเก็บเลย แม่เป็นเจ้าเก็บอ้อยไหม หล่นปุ๊บบ่กินเลยเนาะโอ้ดีเนาะ โอ้หล่นปุ๊บย่างหนีเลย <laughs> ติดดินแล้วแม่เก็บเอาสันลูกบ่กิน มันติดดินแล้วเอ้าแม่ก็บ่เก็บเอ้า โอ้เนาะ ไปตกดินซื้อบ่กินเลยมันนี่แม่ ปัดโธ่คือสำอางแท้เพราะแม่นดินบ้านเจ้าของติ ตกในถนนไม่กินโอ้ดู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  ไปกับพ่อเลินก็ยังดื้ออยู่นะครับโอ้ย ดึงต้นกล้วยขโมยต้นใบกล้วยเขาแล้ว ฉีกมาแล้วก็ไม่กินนะครับขอแค่ได้เล่นนะครับรุ่นนี้ เดินเล่นยามเย็นกันนะครับ วันนี้ก็จะเดินไม่ไกลมากนะครับแม่ เดินชิวๆได้ออกกำลังกาย ดูบั้นท้ายจันเจ้า <laughs> เราเดินแล้วตุ้ยนุ้ยมากเลยข้างหลังดึงดังดึงดัง <laughs> เอาเห็นต้นกล้วยอีกแล้วเอา <laughs> จะพ่นต้นกล้วยอย่างเดียวเลย <laughs> พ่นอย่างเดียวบ้านใครไม่รู้หนูพ่นอย่างเดียว อ๋อนิ่งอยู่นะครับ นิ่งอยู่นะครับ ไม่ดื้อมากเลยนะครับ ไม่ดื้อเท่ามากับลุงดำกับผมเลย <laughs> เป็นย้อนคนขี่แม่แป้งติเดี๋ยวนี้ ไก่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 จันเจ้าเจอไก่ หูผึ่งหูผึ่งหูกลางหูกลาง เย้เจ้าเจ้าอะไรไก่ โอ้โห ขอโทษของแท้บ่ย่านหยังเลยวะ โอ้จะบวกอย่างเดียวนะครับ สุดยอด น้องสาวพี่ดาวนะครับ บวกหมดไม่สนอะไรนะครับ แกงมาดามกินอ่อย แฉบเนาะแฉบนัว โอ้นิ่งนิ่งครับวันนี้เป็นเด็กดีแล้วครับวันนี้ มาให้ถึงทางใกล้จะเลี้ยวเข้าบ้านแล้ว เราเจอใครครับหน้าบ้านเจอพี่เพชรเป็นเจ้าจะตัวเท่าพี่เพชรพันล้านละ ดู <laughs> โอ้ย เอาดูครับดูไซส์ดูไซส์ ดูไซส์ <laughs> โอ้ บ๊ายบาย บ๊าย บายนี่นะครับจันเจ้าเข้าบ้านแล้วนะครับ อยู่หม่องเก้าเหรอครับ อยู่หม่องเก้าเหรอครับ ครับ ไปแล้วไปแล้ว เราเช็คก่อนเช็คก่อนเวลาใครเข้าบ้านคุ้นไหมคนนี้เคยมาบ่อยก็โอเคปล่อยผ่าน <laughs> ถ้าใครไม่เคยมาโดนเห่านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องพังจันเจ้า by ปลื้มปอนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ